ใครรอ 239L อยู่คุณแม่เข้ามาเร็วเข้ามาเร็ว กำลังจะเปิดแล้ว กำลังจะเปิด 239L แล้วโอ้โหเนี่ยเวลาพวกไหมพรมเปิดกระสอบทีหนึ่งตัดลวดปุ๊บคือเด้ง ตัดลวดปุ๊บคือฟู นะคะ ช่วงนี้งานหนาวฮิตมากไหมพรมนะหนาบางได้หมดงานแจ็คเก็ตฟีดนะคะงานแจ็คเก็ตผ้าร่มตอนนี้ก็คือออกเรื่อยๆเลยนะคะลูกค้าทยอยซื้อเก็บไว้กันเรื่อยๆเลยลูกค้า ตัวนี้จัดโปรเหลือไม่แพงด้วยจะบอกให้ตัวนี้จัดโปรเหลือแค่ 2,900 บาทเท่านั้นนะคะ ตัวนี้เดือนนี้เท่านั้นด้วยนะ จัดโปรโมชั่นเหลือเพียงแค่ 2,900 บาทนะใครชอบสไตล์ไหมพรมบางไหมพรมผ้าร่องเปิดได้เลยเปิดได้เลย อ๋อ ให้ดูชั้นผ้าก่อนนะใครจะ F รีวิวเตรียมเลย ใครอยาก F รีวิวเตรียมได้เลยนะตัวนี้จะเป็นงานไหมพรมบางนะคะแฟชั่นนะคะซึ่งโอ้โหปักหมุดมารวดเร็วมาก 239L นะคะมีแค่นี้แล้วหรอแรงมาก15กระสอบสุดท้าย รวมลูกรีวิวนะคะคุณพี่จ๋า เดี๋ยวขออนุญาต เริ่มโชว์เลยแล้วกัน เพราะว่าโปรถูกมากนะคะเป็นงานไหมพรมบางแฟชั่นซึ่งรวมคะหมดทุกทรงลูกค้าเสื้อขอบแขนสั้นแขนยาวเสื้อเต็มตัวนี่อันนี้ไหมพรมผ้าร่องขอบนะจ๊ะข้างหลังค่ะใครชอบสไตล์ไหมพรมบางและอยากได้ราคาดีๆด้วยนะคะรีบ F เลย 2,900 รีวิวลดเพิ่มอีก300เหลือ 2,600 บาทคะแขนสั้นแขนยาวคะเสื้อขอบเสื้อเต็มตัวเนี่ยคอเต่าคอปกทุกอย่างที่เป็นไหมพรมบางลูกค้าอันนี้จะเป็นรุ่นของเกาหลีแล้วนะข้ามประเทศกันมาแล้วลูกค้าข้ามประเทศกันมาแล้วนี่แขนกุดคอกลมนะคะสไตล์นี้ แฟชั่นมากใครชอบ ไหมพรมบางแบบนี้มันคัดได้เยอะคัดเสื้อขอบคัดแขนสั้นคัดแขนยาวแยกกันแล้วก็ขายแยกทำราคาได้เลยนะคะซึ่งตัวเนี้ยมันจะแฟชั่นมากๆแล้วเป็นรุ่นที่จัดโปรอยู่ด้วยแล้วก็คือ เหลือแค่15ลูก เหลือแค่15กระสอบไหมพรมผ้าร่องแบบนี้แขนสั้น คัดได้เยอะนะ หรือบางคนก็คือที่เคยรีวิวจากลูกค้านะ รุ่นเนี้ยแหละ 239L เนี่ยเป็นรุ่นไหมพรมบางแรกๆที่เอามาเลยนะคะเขาเอาไปตัดเสื้อ crop ลูกค้าเป็นรุ่นที่ลูกค้าเอาไปตัดเสื้อ crop เองน้องๆตอนนั้นที่รีวิวมาเป็นน้องแบบวัยรุ่นด้วยนะเอาไปตัดเสื้อ crop ลูกค้าเนี่ยเพราะว่าผ้าสวยผ้าใหม่แล้วก็ราคาไม่แรงตัวนี้ตอนไม่จัดโปรลูกค้าก็คือ 3,900 บาทนะคะ 3,900 ประมาณนี้ลูกค้าเนี่ยแขนสั้นแขนยาว 2,900 เอาไหม นะคะ อันนี้ได้เยอะลูกค้า นะคะได้เยอะเลยนะคะอันนี้น้องเค้กดูปักหมุดซิเป็นงาน80หรือว่า100โล80โลลูกค้าเขาเคยรีวิวมานะว่าได้ถึงประมาณ เกือบ300กว่าตัวลูกค้าเกือบ400อ่ะ300กว่าตัวอันนี้คือที่ลูกค้าเขารีวิวมานะคะ เอาไปแล้วลูกค้าแยกงาน crop แยกงานแขนยาวนะคะแยกงานแฟชั่น แยกสีแยกโทนลายทงลายทางได้หมดแขนกุดอย่างนี้ก็มีออกเป็นรุ่นที่จัดโปรแล้วคือคุ้มมากถ้าใครจะเอาตอนนี้เอาได้เลยนะคะอวยยศที่สุดเลยป้ายเนี้ยจังหวะที่เห็นโปรโมชั่นก็คือแบบเอาลาวมาได้เลยนะคะแขนสั้นคอปกแขนยาวของกราเซียเดี๋ยวให้ดูแบรนด์ระหว่างนี้เดี๋ยวน้องจะคัดใส่หุ่นให้ดูลูกค้าแบรนด์ก็ยังมีออกงานเกาหลีนะคะสีสวยๆก็เยอะเสื้อขอบก็มีโทนแฟชั่นก็ได้ อันเนี้ยขายถูกขายแพงได้หมดเลยลูกค้าหรือว่าใครจะซื้อยกสอบเอาโปรโมชั่นตอนนี้ไปขายยกลูกก็ได้นะคะอย่างที่พลอยบอกว่าราคาเต็มตัวเนี้ย 3,900 นะลูกค้า 3,900 นะคะ เลท10 ลูกอะ่ะ ยังไม่ได้ราคาโปรโมชั่นเลย แล้วมีของโอ้โหสีทั้งนั้นเลยเอารูนเอามัดที่มันร่วงลงมาขึ้นมาสีทั้งนั้นเลยลูกค้านี่ไหมพรมบางแฟชั่นที่มีทุกทรงนะลูกค้าแบบไหนออกมากน้อยต้องไปลุ้นนะคะแบบไหนออกมากน้อยต้องไปลุ้นแขนสั้นจะออกเยอะแขนยาวจะออกเยอะก็คือไปลุ้นกันเลยลูกค้านะคะเอาความสวยเอาความสะอาดเอาความราคาทุนถูกนะคะในกระสอบนี้เอาไปได้เลยอันนี้โชว์ไปแล้วอันนี้โชว์ไปแล้วต้นคลิปโชว์ไปแล้ว นะคะเอาความสวยเอาความสะอาดของงานเกาหลีนะ เอาไปก่อนแล้วก็คือมีแบรนด์ให้ลุ้นเหมือนกัน มีแบรนด์ให้ลุ้นเหมือนกันนี่แขนสั้น แขนสั้นแขนสั้นมีออกนะจ๊ะในกระสอบนี้ นะคะเสื้อ crop ก็มีหลายตัวแล้วนะเสื้อ crop ก็ออกไปเยอะนี่สไตล์ crop นะคะผ้าร่องทั้งนั้นเลยลูกค้าผ้าร่องเอยไหมพรมบางนะคะคอเต่าคอวีงานปัดไหล่นะคะนี่อันนี้จะเป็นคอวีของ Uniqlo จ้า นะคะโอ้โหแล้วตัวนี้น้องแนนมาพอดีเลยนี่ค่ะหรือว่าน้องเค้กดูตัวนี้นี่ใหม่ป้ายห้อยเลยของซาร่าจ้ะนะคะ อวยยศนะแฟชั่นเลยมีแค่15ลูกสุดท้ายแล้วนะคะอันนี้แขนยาวของ Uniqlo อีกแล้ว น้องเฟิร์สบอกอะไรอะพี่อะไรอะไรครับเดี๋ยวผมโชว์ให้เอานี่สีฟ้าตัวนี้ก็จาก Uniqlo อีกแล้วจ้ะ เอาไหมอะลูกค้า15ลูกสุดท้ายแล้วก็จะเป็นสไตล์แบบนี้ด้วยนะแฟชั่นแขนสั้นนะคะ เสื้อขอบล้วนไม่มีอันนี้หนูแจ้งเลย ขอบล้วนไม่มีใครจะเอาไปตัดขอบเอาไปตัดได้เลยลูกค้าอุ้ยโทษ sorry นะจ๊ะ ใครจะ F รีวิว F เลย 2,900 ลด300
โอ้โหถูกมากๆอ่ะ
ถูกกว่านี้ไม่มีแล้ว นะคะ
ลูกค้าเอา
อ่ะรีวิวขายเรียบร้อย ลูกค้ามาหน้าร้าน F เรียบร้อยรีวิวโอ้โห สายเดี่ยวสายใจ ลุนจะใส่เองเหรอตกใจเลยนะน้องเอาจังหวะน้องเอาทาบตัวตกใจเลย
แบรนด์
นะคะ น้องแอดมินอุ้ยเนี่ยพี่มุกเห็นไหม
อุ้ยน้องพลอยแซ่บมากอ่ะ ใส่ด้านนี้คือเป็นด้านหน้า
ใส่ด้านนี้
ใช่ไม่ใช่จะใส่
แผนนี้ ได้เหรอแล้วแต่ใส่หน้าใส่หลัง นะคะใส่เดี่ยว
ใส่เดี่ยวได้เลย ก็ใส่เดี่ยวกับน้องพลอยได้เลย
อ่ะนี่แบรนด์แก๊ปค่ะ อ่ะคอปกอีกแล้วคอปกแบบนี้มีหลายสีนะถ้าแยกแบบนี้แล้วแขวนหลายๆสีเนาะยิงป้ายแท็กเหมือนงานมือหนึ่งเลยคุณพี่
ในตลาดคือขาย150เลยนะน้องโฟ
150เลยเหรอ
ใช่พี่เคยซื้อแบบ150เลย
มันทำราคาได้หมดลูกค้าแล้วแต่ตลาดที่ลูกค้าอยู่อย่างพี่มุกอันนี้จะเป็นโซนแบบในกรุงเทพเป็นโซนในกรุงเทพงานมือสองก็คือแบบทำราคาได้เยอะนะคะแล้วแต่ตลาดของลูกค้านะเพราะว่า
แบบน้องลูนเนี่ยซื้อมาก็ 100แล้ว
โอ้โห เนี่ยมือหนึ่งตัวละ100อันเนี้ย2,900 บาทเฉลี่ยแล้วประมาณเกือบ400ตัวลูกค้า300กว่า400ตัวมาแน่นอนแล้วแต่ว่าลูกค้าได้ผ้าหนาผ้าเขาเรียกแขนตัวใหญ่เยอะอะไรเงี้ยแขนเยอะมันหนักผ้ามันก็เพิ่มขึ้นนะคะแต่ถ้าได้ขอบเยอะๆนี่คือแบบอู้บุญบาปถือว่าโชคดี เพราะว่าขอบล้วนหายากนะ
ใช
ขอบล้วนนะที่โกดังอะยังไม่มีนะลูกค้านะสไตล์แฟชั่น
่
2,900 บาทราคานี้ก็คือ
ถูกตาแตก
แตกแตน
ท็อปสบายจ้า
นะคะ เนี่ยดูสิเอา Y2K ปะ
เออ
Y2K ปะ
Y2K ยอดฮิต
เนี่ย Y2K ปะโอ้โหแบบหนึ่งนะงานสองสายใส่ยากนี่เป็นแบบ
นี่ H&M
Y2K ปะแบบ
เออ
สองชั้นเป็น feel อีกี้
เป็น feel อีกลี่
เป็น feel อีกี้นะ แล้วก็ชอบอีกอย่างหนึ่งที่งานเกาหลีคืออะไรรู้ปะสไตล์เนี้ยมันเป็น feel แบบ 90 ถ้าลูกค้าเอางานลายทางอย่างเงี้ยแยกนะแล้วแบบแขวนเรียงๆกันนะ
ใช่น้องพลอย
น่ารักมากน่ารักมากจริงๆนะคะอ้าวอันนี้ก็น่ารักอีกแล้วพี่มุก
อุ๊ย อุ๊ยเป็นขอบน่ารักมา ว
รีวิวขายแล้วใคร F ตอนนี้เสียใจลูก่ค้าหน้าร้านยืนดูก่อนลูกยืนดูเดี๋ยวละเอาลูกนี้พี่เอาลูกนี้
ใช เอาลูกนี้เลยอ่ะพอ
พี่เอาลูกนี้เลยนะคะเอาล่ะลูกค้าโปรนี้ถึงแค่สิ้นเดือนนี้ด้วยแล้วก็ของมีแค่15ลูกสุดท้ายนะคะ15ลูกสุดท้ายและท้ายที่สุดแล้วลูกค้า
ใช่จ้ะ
นะคะใครจะเอากระสอบใหม่ F หน้าไลฟ์ก็ได้นะคะหรือตามไป F หลังบ้านก็ได้นะคะคุณพี่จ๋าอุ้ยอันนี้เขาเป็นแขนสั้นใช่ปะอุ้ยเนี่ยเห็นปะคอปกอะสไตล์คอปกอะวีเค้กแขวนให้พี่ได้เลยแบบนี้นะคะให้ลูกค้าเห็นว่ามันมีหลากหลายสีมากคือ
อุ้ยของน้องเฟิร์สซูน่ารักมาก
ขัดได้เยอะ
เป็นงานขอบแล้วแบบว่ากระดุมเขานี่คือแบบ แต่งอารมณ์อะไรมาคือแบบเก๋มากลูกค้าใช่สีดีมาก
สีดีปะ เนี่ยดูดิพี่มุก
อุ้ย เป็นสีเข้มที่ดีมากน้องพลอยอุ๊ยชอบอ่ะ
สวยไหม 2,900 ลูกค้าฟังไม่ผิด
ลูกค้าถามว่าค่าส่งปทุมธานีเท่าไหร่คะ
ป ทุมอ่ะมีอยู่ประมาณ2ขนส่งลูกค้าถ้าเกิดว่าไม่รีบใช้นะคะจะสั่งให้ส่ง Business Idea ก็ได้ค่าส่งอันนี้ 80 โลก็360
ใช่จ้ะ
บาทส่งถึงบ้านแต่จะใช้เวลาระยะเวลาประมาณ 2-3 วันนะลูกค้านะแต่ถ้าคุณพี่อยู่ ไม่ไกลอ่ะไปไม่ถึง <laughs> อยู่ไม่ไกลนะ
อยู่ไม่ไกลมารับเองได้เนาะ
เพราะว่าที่ sabuyorder ก็ลำลูกกาคลอง7ค่ะพี่นะคะ
ใช่
sabuyorder ที่ลำลูกกาคลอง7มาเองได้เลยแต่ว่าพรุ่งนี้ปิดทำการนะถ้าจะมาวันนี้นะคะมาหน้าร้านก็ได้หรือลาลามูฟก็ส่งได้แต่ว่าอยู่ที่ไหนโซนไหนส่งที่อยู่ให้แอดมินเขาเช็คตามระบบให้ได้เลย
ใช่จ้ะ ใช่เลย
นะคะจะเช็คจากแอปให้นะลูกค้าเช็คจากแอปให้อันนี้ของ
ยูนิเฟอร์
H&M มาเสียเวลากลับไปเช็ค
โอ้โห H&M
H&M
มีทั้งแบบว่าแบรนด์ H&M Uniqlo GU Zara อะไรอย่างเงี้ยลูกค้ามีให้ลุ้นแน่นอนใช่
แล้ว ผ้าสะอาดมากลูกค้าจัดโปรเนี่ยคือไม่ได้ว่ามีแค่15ลูกแล้วมาจัดโปรนะมันจัดโปรจนเหลือแค่15ลูกสุดท้ายแล้วนะคะลูกค้าในราคา
อุ้ย ใช่
2,900 บาท 2,900 ลูกค้าขาบอกเลยว่าถ้าจะตุนได้ตอนนี้คือตุนไปเลยนะคะตุนเอาไปขายยกสอบเองก็ได้แขนสั้นค้าแขนยาวนะลูกค้าอันนี้เขาไม่ได้ตีว่าเป็นไหมพรมแขนสั้นนะคะหรือว่าไหมพรมแขนยาวนะอันนี้ต้องแจ้งลูกค้าก่อน
<laughs> หรือว่าแคนชูแขนยาว
เขาจะค้ากันมาเพราะฉะนั้นถ้าคุณพี่เปิดแล้วได้แขนสั้นเยอะได้แขนยาวเยอะก็นะคะไปลุ้นกันไปลุ้นกันคุณพี่โอ้โหหยิบขึ้นมาในสาหร่ายแล้ว
ใช่จ้ะ โอ้โหซาร่า
เอา
เห็นไหมลูกค้า
ว่าบาป งานเกาหลีsabuyorder อะลูกค้าคือเปิดเกาหลีที่ไหนไม่ปังอะอยากให้ลองเปิดใจกับที่นี่ก่อนนะคะ
ใช่
เกาหลีไม่ได้แปลว่าโรงงานเดียวทั่วทั้งประเทศนะ เกาหลีเขามีหลายโรงงานแล้วsabuyorder ก็คือคัดมาแล้วว่าเป็นโรงงานที่แบบราคาดีแล้วก็
ใช่จ้ะ
งานดีอะ นะคะ
งานดีจริง
งานดีงานดีแล้วขอบก็มี
อยากให้ลูกค้าแบบลองเปิดใจสักนิดนึง
ขอบรั้วน่ะยังไม่มีนะแม่เอาไปตัดก็ได้ เอาไปตัดก็ได้
ใช่จ้ะ
ขอปกอีกแล้วจ้ะโอ้โหข้างหลัง คือยิ่งสวยนะ กระสอบนี้มีเจ้าของเรียบร้อย
ใช่ ไอ้ไหมพรมไหมพรมน้องเฟิร์สเออน่ะตัวนั้นก็ได้จ้ะ นี่สีนี้สี
อันนี้ใส่เดี่ยวใช่ไหม โอ้ เป็นงานลายหมากรุก
ใช่
ของทอมมี่จ้า
โอ้โหทอมมี่ มาค่ะลูกค้าโอ้โหนี่
เอาอวยยศ
ทั้งทอมมี่ซาร่าจียูยูนิโคโอ้โหลูกค้า
เอ อ มากมาย ไม่รวมสี
แบบ ใช
สวยๆ อีกเยอะเลย
่
นะคะ ขออนุญาตนะคะ ลูกค้าหน้าร้านรีวิวอีกสักแป๊บหนึ่ง <laughs> ขออนุญาตลูกค้ารีวิวหน้าร้านอีกสักแป๊บหนึ่งนะคะ
<laughs>
ใครอยากได้กระสอบใหม่นะลูกค้า 239L
ใช่จ้ะน้องพลอย
ก่อนหน้านี้ 239G คือรุ่นหนา 239L พี่มุกพี่มุกพี่มุก
ตัวไหนจ๊ะ
สีฟ้านั่น Uniqlo
สีฟ้ายูนิโค
สีฟ้า Uniqlo
นี่ยูนิโคไซส์ S ค่ะลูกค้า
เอาเนี่ย
ตอนนี้คือแบบอยากไปช่วยน้องพลอยโชว์มากคือแบบ
<laughs> Come on
เห็นแบบไหมพรมเส้นเล็กเส้นใหญ่สีสันคือแบบดีมาก
come on สวย ติดไมค์ยังอ่ะเราอ่ะ
ติดแล้วนี
เออ่ว่าติดไมค์แล้วคุยลูกค้าไม่ได้ยิน
นี่สีหวานๆแบบนี้เลยลูกค้า
มันคัดได้หลาย คัดได้หลาย
ใช่ลูกค้าสามารถไปแบบ จับเรียงโทนเรียงสีได้เลยนะขึ้นราวลูกค้าได้หมดเลยเนี่ย
เออ แล้วด้วยราคาที่และด้วยราคาที่ไม่แพงนะลูกค้านะ
ใช่
ซื้อคู่ไปเลยนะคะ ซื้อไปเลย2ลูก3ลูก เอาไปให้พอเอาไปให้พอขาย
ใช่ค่ะ
เอาไปให้แบบว่าคัดงานสวยๆนะ ขายอย่างเดียวก็คือแบบคืนทุนกำไรด้วยนะคะ ตัวไม่สวยช่างมันต้องเสียเวลาซ่อมแล้วราคานี้คือได้หลายตัวด้วยนะคะ ประมาณ3กว่า400ตัวแล้วค่ะ ถ้าเป็นผ้าบางอย่างเงี้ยนะ ผ้าบางแบบเนี้ยมันได้เยอะนะคะ ลูกค้ามันได้เยอะ
น้องพลอยอันนี้คือแบบ
หารเฉลี่ยต้นทุนดูก็ได้
แกล้งๆหยิบมาจากในกอง
เหลืองหรอเป็น
ใช่
เซตเหลืองด้วยกัน
เนี่ยดูสีเซ็ตเหลืองลูกค้า
แล้วก็คาทรงนะ แขนสั้นแขนยาวออกมากน้อยลูกค้าไปลุ้นกันนะลูกค้านะ ไปลุ้นกันเอาเด้อหนู แจ้งไม่ได้ลูกไหนสั้นเยอะ
ใช่
บอกได้อัดเองลูกค้า อัดมาจากโรงงานที่เกาหลีอุ้ยสว
อุ้ยสวย
ย เอาเนี่ย
เป็นแบบเป็นเขียวที่แบบเราสองคนถูกใจ
เขียวไหน
โอ้โห
เห็นปะ
มันด
ขายยกเซตได้นะ
ี
ไอ้ที่มันขายนี่ในห้างอะที่มันเป็นตระกูลเขียวๆ
เออ ใช่
สวยนะ
นะคะ เขียวนี่ใส่ไม้ได้เลยเฟิร์สนี่แยก นะคะอันนี้คือลูกค้าหน้าร้าน F เรียบร้อยนะโอ้โหไม่ได้มีโอกาสถ่าย่รูปให้ดูเลยลูกค้า15ลูกสุดท้าย
ใช
2,900 ใครไวใครได้แล้วจังหวะนี้นะคะใครไวใครได้แล้วสวยขนาดนี้รับรองว่าออเดอร์ ปึ้งปังแน่นอนนะคะคนตามหาไหมพรมบางกันเยอะนะและไหมพรมบางที่มันไม่ใช่งานจีนสีม่วงสีม่วงสีม่วงมา สีม่วงมา
นี่น้องพลอยค่ะ
งานไหมพรมที่มันไม่ใช่งานจีนนะลูกค้าไหมพรมที่มันเป็นงานเกาหลีที่มันสวย
สีชมพูหวานหวาน
ได้ทุกคนเลย
อุ๊ย ตัวเนี้ยอยากได้อะน้องพลอย
นะคะเจ้าของเขาอยู่ทางด้านนู้น
คือแบบ
เจ้าของกระสอบเขาอยู่ทางด้านนู้น นะคะอุ๊ยเค้กที่ sorry นะนี่ลูกค้า H&M ค่ะหมดแล้วนะลูกค้าจะหมดแล้วนะ10ลูกเนี่ยหมดแล้วเอาได้เอาเพิ่มไปเลยนะคะใครจะเอากระสอบใหม่มาเลยลูกค้า 2,900 พี่มุก โอ้โห
จริงจริงสวยมาก
แล้วเป็นสาวกสีเขียวไงมีทุกโทนลูกค้า
แบบอยาก F ลูกค้า
อันนี้ซูมให้ดูนะว่าเป็นงานปักลูกค้าน่ารัก
ใช่ ตอนนี้คือแบบว่าลูกค้าที่ F หน้าร้านคือแบบมายืนรอแล้วนะมายืนรอแล้วนะลูกค้าจ๋า
แต่ว่างานสวย
ใช่งานสวยมาก
รับรองว่าถูกใจแน่นอนนะคะได้เห็นงานพร้อมๆกันเลยลูกค้านะคะมีทรงสเวตเตอร์ด้วยนะทรงสเวตเตอร์ผ้าบางแต่ว่ามันเป็นไหมพรมบางล้วนหมดอ่ะพี่มุก ไหมพรมบางล้วนหมดแล้วดูนี่
ดูนิโคอีกแล้ว
Uniqlo อีกแล้ว Lalamove มาได้เรื่อยๆเลยค่ะคุณพี่
ใช่
วันนี้ออเดอร์กันมาเลยนะคะเอางานสวยๆไปขายกันเสาร์อาทิตย์นี้นะคะวันนี้เปิดจนถึง5 โมงเย็นลูกค้านะคะเปิดจนถึง5
ใช่ค่ะ
โมงเย็นมาได้เลยอู้ยดูพี่มุก นี่
โอ้โห
ลายทางบอกแล้วว่าถ้าคัดลายทางเอาไว้ด้วยกันนะสีแบบนี้นะสวยมากลูกค้า สวยมากจริงๆ
สวยมากอ่ะ
เพราะปกติแล้วเนี่ยพี่มุกสีครีมอย่างเงี้ยโทนเดียวกันกับผ้าสีฟ้าเลยสีครีมลายทางอย่างเงี้ย
หาย
คัดลายทางเอาไว้ด้วยกันลูกค้าคัดด้วยกันแล้วก็รุ่นเนี้ยมีติดแนวคาร์ดิแกนด้วย นะคะมีติดคาร์ดิแกนด้วยนะลูกค้าแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นสไตล์แบบเสื้อนี่แหละเสื้อสวมนะคะเสื้อสวมเนี่ย ป้ายเนี้ยเห็นเยอะมากป้าย yellow เนี่ยแล้วเขาทำสไตล์เนี้ยคนละสีแบบใส่สีมากแฟชั่น
ใช่น้องพลอย
นี่ไงเห็นไหม yellow อีกแล้วแต่ก็ yellow จริงป้ายเดียวกันเลยป้ายกันเดียวกับสีส้มเมื่อกี้เลย
ป้ายนี้ก็ลูกค้าซื้อเยอะนะ
จะเอาเลยนะ 15ลูกแล้วนะแม่นะหมดแล้ว
ใช่ ลูกค้าเจอเยอะนะป้าย
ตอนแรก คิด ตอนแรกอะ
เฮ้ยน่ารัก
เจ้าวานเนี้ยที่แพนจะไลฟ์อะลูกค้านะคะมันก็เหลือของไม่เยอะแล้วแต่เมื่อเช้าก็คือแบบฮะอัปเดตสต็อกก็เหลือไม่เยอะแล้ว
ว้าวน้องพลอยทอมมี่ตัวที่สองค่ะ
อวยยศนะ
ไวยศให้รหัสนี้เลย
เนี่ยอันนี้ก็แบบ ผู้ชายใส่ได้นะสไตล์โอป้า
ใช
ผู้ชาย่ใส่ได้นะตัวนี้สไตล์โอป้าเลย โอ้
เอาป้าเอาใจเลย
ปิวอะลมแรงขออนุญาตลูกค้าเสื้อครอบต่อ
แอดไม่ได้โยนนะแอดพลอยไม่ได้โยนนะลมแรง
ไม่ได้คือจะเอาให้ลงตะกร้าแต่ว่าพับลม่มันเปะลมมันเปลี่ยงมาเลยค่ะลมมันปิวมา
ใช
เปลี่ยนทิศ
โอ๊ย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 ขออนุญาต เขาเป็นยังไงล่ะตัวเนี้ยฮะเขาเป็นยังไงล่ะ มาหน้าร้านได้เลยเรื่อยๆลูกค้าวันนี้แอดแนนแอดพลอยวันนี้เขาจะเป็นแบบงานรูดเชือกนะแต่ว่านี้เดี๋ยวไปรูดใหม่อีกทีนะลูกค้านะเป็นงานเสื้อครอปแบบนี้พี่มุกแล้วไซส์ดีมากดู
อุ๊ยใช้ดีอ่ะน้องพลอย
เล็กใหญ่มีแต่ว่างานส่ว่นใหญ่นำเข้าจากเอเชียเนาะคุณพี่นะคะมันจะมีไซส์กลางๆนี่แหละเป็นส่วนใหญ่ไซส์กลางๆ
ใช
S M L XL วัยรุ่นวัยรุ่นโปรนี้แค่ของหมดนะคะ15ลูกสุดท้ายแล้วลูกค้า
ใช่ค่ะ
15กระสอบสุดท้ายอุ้ยตัวนี้
ซาร่า
ขออนุญาตกลับตะเข็บก่อน
แบรนด์ซาร่า
นะคะแล้วผ้าใหม่มาก ผ้าใหม่มาก นะคะ ของยูนิโคจ้ะพี่มุกแขนกุด
อายูนิโคค่ะ
สีชมพูตุ่นน่ารัก
ลูกค้าถามว่าโกดังอยู่ที่ไหนคะ
ลำลูกกาคลอง7ประทุมธานีค่ะพี่ถ้าอยู่ต่างจังหวัดตอนนี้สามารถซื้อเปิดบิลไว้ก่อนได้ทยอยส่งของวันจันทร์นะคะวันจันทร์นี้ส่งของให้นะคะคุณพี่ค่ะสามารถโอนไว้ก่อนได้เลยโอนเปิดบิลไว้ก่อนได้เลยเพราะว่า
ใช่ค่ะ ใช่
ของออกเรื่อยๆแล้วก็มีพร้อมส่งแค่ 15 ลูกสุดท้ายแล้วนะคะเพราะว่าของมาใหม่อีกทีอ่ะยังไม่ชัวร์ว่าจะได้รหัสนี้มาไหมแล้วคือแบบว่าโปรโมชั่นอ่ะมันแค่เดือนนี้ไงเดือนหน้าล็อตใหม่มาไม่ได้ราคานี้แล้วคุณพี่
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่จ้ะ
นะคะเดือนหน้ามาก็คือราคาเขาเป็นราคาปกติของเขาเลยนะคะลูกค้าเพราะฉะนั้นใครจะเอาราคานี้ล็อตนี้ไปสั่งซื้อก่อนได้เลยไปสั่งซื้อก่อนนะคะเอา โอนยอดเปิดบิลไว้ก่อน นะคะโอนยอดเปิดบิลไว้ก่อนก่อนของหมดลูกค้า นับถอยหลังแล้วอ่ะตอนแรกคิดว่าเหลือเยอะอ่ะนะเหลือไม่เยอะแล้วอ่ะลูกค้า 15 ลูกแป๊บเดียวนะ
นี่ยูนิโคอีกแล้ว
2,900 อ่ะลูกค้าไหมพรมบางที่ถูกและสวยและสะอาดอ่ะ
อยู่มันเป็น
เอาหยุ่มขึ้นมานี่ไหมพรมผ้าล่องนี่สีสวยมาก
นี่สีสีไหมพรมสวยมาก
ใครไม่ถูกใจไม่รู้
ใช่ ลูกค้าบอกว่าทักไปสั่งซื้อเรียบร้อยแล้วค่ะถูกขอบคุณมากค่ะ
ราคานี้ โอเคค่ะพี่วันนี้คนน้อยนิดนึงนะคะ
ใช่
ถ้าทักมาแล้วคุณพี่ไม่ต้องทักซ้ำนะระบบ Facebook เนี่ยถ้าเกิดคุณพี่ทักมาใหม่อะแชทมันจะออกจากแถวนะไปต่อแถวใหม่ต่อแถวใหม่เรื่อยๆแล้วน้อง่จะตอบไล่จากข้างล่างตามเวลาขึ้นไปนะคะเพราะฉะนั้นถ้าทักมาสั่งแล้วคุณพี่รอการตอบกลับก่อน
ใช ใช
นะคะรอการตอ่บกลับก่อนนะคะคุณพี่จ๋าเผื่อบางทีแบบพี่ทักมาตั้งแต่แบบ แรกๆเลยแต่ว่าพี่ทักมาซ้ำอีกรอบนึงไปต่อหลังไม่ได้ของอีกเศร้าเลยเขียวไหนชนะเลิศนี่เขียวนี้
ลูกค้าถามว่าต่อไปแอดพอจะรีวิวงานอะไรต่อคะ
เสื้อยืดจ้าเดี๋ยวเปิดเสื้อยืดต่อพี่มุก 029A
อ่ะ ได้เลย ค่ะ
นะคะอยู่ด้านในใช่ไหม
ลูกค้ารอก่อนเนาะอย่าเพิ่งไปไหนนะ
เดี๋ยวเปิดเสื้อยืดเพราะว่าลูกค้าขอเสื้อยืดมาแล้วก็ตอนนี้เสื้อยืดนะ ไม่เหลืออะไรแล้ว
ไม่เหลืออะไรเลย
เสื้อยืดหมดอ่ะลูกค้าเสื้อยืดญี่ปุ่นหมดแล้วก็ลูกค้า ไม่ได้ดูรีวิวงานเกาหลีนานแล้วเดี๋ยวเอามาเปิด test ให้มาเปิด test ให้อีกเผื่อถูกใจไง
ครับ ใช่
สไตล์แบบ ใครชอบแบบ oversize ใครชอบแบบ เกาหลีแฟชั่นน่ะ เดี๋ยวเปิดงานเกาหลีให้นะคะ 029A อู้สวยนะ คุณพี่
สีดีมาก
2,900 นะคะ
ใช่ค่ะ
งาน80โลนะ ปกติ45โลก็ 3,000 กว่าบาทอะพวกไหมพรมอะเหมือนพวก 55L นะลูกค้า
ใช่
ตัวนี้ 2,900 นะคะข้างล่างๆนี่ขออนุญาตหยุมสีขึ้นไปดูเขียวไหนชนะเลิศเดี๋ยว ชอบสีเขียวไง เขียวไหนก็ได้แล้วอะตอนเนี้ย เขียวได้เหลืองได้เอาไปเรียงสีเรียงโทนกันนะแล้วก็ด้านหลังขออนุญาตโชว์แต่ด้านหลังอันนี้คือ คัดจากกระสอบนี้นะ
ใช่จ้ะ
งานจริงที่คัดได้จากกระสอบที่โชว์ลูกค้าสไตล์ขอบแฟชั่นนะคะขอบแฟชั่นคอปกโปโล นะคะไหมพรมผ้าล่องผ้าบางแบบนี้ ใครจะเอากระสอบใหม่
จัดได้เลย
เอาไปเลยไหม2 ลูก 3 ลูกคุณพี่
ใช่
เอาไปเลยไหม2 ลูก 3 ลูกราคานี้ไม่ได้แล้วนะ นะคะโปรโมชั่น
ราคาสุดจะแตก
ของหมดจริงๆนะมันสวยมากคือเล็งกันว่าจะเปิดรีวิวอะหลายวันมากแล้วรหัสเนี้ยแต่ว่าอ๋อทางนี้ โอเคหมุนเป็นลูกห่างอยู่คนเดียวลูกค้านี่อันนี้เขียวๆอีกเอาเขียวๆมาอีก เป็นสไตล์แบบดูดิ summer มากจริงๆอะนะคะแต่ตอน summer ไม่ได้ราคาเลย <laughs> ตอนเมษาเลยไม่ได้จัดโปรเลยรหัสเนี้ยลูกค้าแล้วมันเป็นงานที่เหมาะกับ
<laughs>
นี่นะปลายปีนี้นะ
ใช่จ้ะ
แฟชั่นไหมพรมนะลูกค้าออกดีทุกตัวเลยนะคะใครอยากเอาไปขายนะคะใครอยากตุนใครอยากสต็อกไว้ขายปลีกก็ดีขายส่งก็ดีนะคะยกกระสอบก็ดีเอาแบบไหนเลือกได้เลยนะคะมาด้วยโทนสุดท้ายแล้วลูกค้าจะไปแล้วเดี๋ยวเราจะไปเสื้อยืดกันนะคะพี่มุกเดี๋ยวเราจะไปเสื้อยืดกันดูสิสวยมากเลยอะ
จ้ะ
ดูดิ
โอ้โหอันนี้โทนสีฟ้า
ดูดิ มีแบรนด์ให้ลุ้นด้วยใครที่อยู่ดูทันนะ
ใช่
Uniqlo เอย H&M นะคะ
ใช่ค่ะ
ทอมมี่อย่างนี้งานสวยๆเยอะมากใครอยากได้กระสอบนี้นะคะรหัสนี้ 239L 2,900 บาทโปรโมชั่นนะคะจากราคาเต็ม
900 บาท
39 นะแม่หมดแล้วหมดเลยเด้อ นะคะ เหลือโควต้าตอนนี้ก็คือไป F กันหลังบ้านแล้วใครได้ก็ได้ใครไม่ได้ก็
ใช่
รอรอบหน้าแล้วกัน
รอรอบหน้าใช่ค่ะ
นะคะรอรอบหน้าแล้วกันอ่ะเดี๋ยวเราไปต่องานเสื้อยืดกันพี่มุก
ได้ค่ะ